สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเราเจอกับผม Ruby Knight นะฮะ กับ Kenshi น่าจะเป็น episode สุดท้ายแล้วเนาะ ช่วงนี้ผมจะพากลุ่มมาเลเซียของเรานะครับ ไปเก็บกวาดนะพวก Remnant ของ Holy Nation แล้วก็สังเกตได้จากกลุ่มของเรานะครับ ทุกคนล้วนใส่ Samurai Armor ยกเว้นบางคนที่มีHoly Armor เพราะว่ามันเป็น Masterwork ผมต้องใส่ให้เขานะครับ เราจะไปจู่โจมฐานของพวก Holy Nation กัน ซึ่งผมจะโจมตี Holy Military Base ก่อนนะครับ แล้วก็ไป Holy Farm Holy Mine แล้วก็ Holy Military Base อีกอันหนึ่งบนโน้นนะ จากนั้นเนี่ยก็จะสวิงลงมาที่ Bad Thief นะครับ แต่ก่อนอื่นคงไปโจมตี Holy Military Farm หรือละมันจะมีฟาร์มอยู่ตรงนี้แหละ แถวๆนี้ แล้วก็ลงมาที่ Bad Thief นะครับ ระหว่างนั้นผมก็จะส่งเซอร์ลันลาลอตกับกลุ่ม Mercenary ของเขาไปที่ Holy Mine ตรงนี้นะครับ มันจะมีไมล์ตรงนึงแถวนี้ที่ผมให้เขาไป จัดการ ฮ่าแต่ก่อนอื่นขอติดตามพวก Mercenary ของเราก่อนไม่ใช่มาเลเซียนะครับ <laughs> ไปกันเลย Holy Military Base อย่างนั้นเหรอ อ้าว <laughs> เดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้น โดนทำลายไปแล้ว dead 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 โอเค ให้เดานะ ถ้าที่นี่มันตายตรงนี้ก็น่าจะตายนะครับ พวกนี้ด้วย <laughs> ผมจะส่ง scout ไปโดยเร็ว เดี๋ยวให้หมายเลข2วิ่งไปสำรวจตรงนั้นนะครับ ส่วนพวกที่เหลือก็มาโจมตีHoly Farm มันเป็นสีเขียวแล้วว่ะ เป็นของพวกเราอะ โจมตีไม่ได้ เป็นของพวกฟอสแซมินจา เชิร์คิงดอมสิ โอเค ผมว่าถ้าหมายเลข2ไปเจอ Holy Base ตรงนั้นมัน เป็น สีแดงที่มันตายแล้วอะแสดงว่าไม่มีคนอยู่ ใช่ dead โอเค กลับมา number 2จากที่มองดูไกลๆมันก็น่าจะเป็นของพวก Holy Nation ป่ะ ยังไม่มีเมืองไหนที่โดนพังลงมา ฮะ ยังเป็นของพวก Holy Nation อยู่ โอเคครับ Big Battle มาแล้วครับ Big Battle Cinematic ถนนของ Bad Thief ที่เต็มไปด้วยเลือด <laughs> โดนจู่โจมโดยซามูไร มั้ง ไม่ใช่ ตาม leader ไปครับ To War ฉากเป็นฉากที่โคตรเท่ <laughs> หมอนั่นคืออะไรวะน่ะ อยู่หน้าประตูเดี๋ยวให้ leader ไปจัดการ 1v1 fight จะยิง crossbow เหรอ บล็อกได้ ตีเข้าไป <laughs> 2 รุม 1เป็นอะไรที่ honorable มาก ใช่ไหม leader ไอ้ไหน หน้ากากยังเท่ มีที่สูดอากาศด้วยนะบางคน leader ไม่มีครับ leader แบบเดิมๆ หมอนี่โคตรเก่งเลยอะไรวะ <laughs> The fuck leader ทำบ้าอะไรอยู่ฆ่ามัน โดนตี2รอบ <laughs> เฮ้ย ไอ้ล่วง leader โดนยิง รักษาก่อนก็ได้นะ leader ไม่ต้องรีบ ไอ้หมอนี่ ฆ่ามัน ก่อนที่มันจะยิงนายแบบนั้น -60 <laughs> เกาะดีเกินยิงไม่เข้า หลายคนก็ร่วงนะครับ แบบ ไม่มีเวลาไปชุบอะตอนเนี้ย What the hell <laughs> โอ้ย Save successful สู้บนหน้าผาอย่างเท่ เลข7ล่วงแล้วเนี่ย <laughs> ซาโตชิ โดนตี เลข7ตื่นครับ เดี๋ยวให้เขารักษาตัวเองก่อน นี่พวกเองอยู่ข้างหน้ากันเยอะไปไหม <laughs> มีข้างนอกอีกเหรอถามจริง <laughs> โหดจัด ปล่อยก็สู้ไปนะผมเช็คเซรันกัน range in range ปอบเขาให้ 65 เซรัน peace attack ส่งแก๊งนินจามาดีกว่า เพราะว่า <laughs> เรามาเลเซียเราแทบเละ <laughs> ต้องการคนช่วยด้วยด่วน ต้องไปช่วยมาเลเซียแล้ว แหกไปแล้ว ฟลิกชาว่ะ <laughs> ยืนยิงสบายใจเฉิบ โคตรแรง ขาเป๋แล้วไง เรามี crossbow ที่ทำ damage ได้อย่างมหาศาลยังไงล่ะ 109 damage มันจะมีพวกนักโทษที่โดนจับอยู่ด้านในผมไปเข้าไปเช็คกัน เฮ้อโดนตี <laughs> จะสู้เสื้อรันอย่างนั้นแหละ โคตรโหด พี่แกนอนข้างบนนี้ได้ด้วยแฮะ ให้เขารีเลือดไปนะผมไปเช็คเรานินจาของเรากัน ก็หมายมาเลเซียหมายเลข5กับหมายเลข7วิ่งผ่านเลยครับ คอยรักษาคนที่บาดเจ็บแต่ให้เซรันมานี่นะครับ แบบช้าๆ เพราะว่าเดินมา สคลายหลับไปแล้ว disaster อีกแล้วครับ <laughs> ทุกคนลดบาดเจ็บนะครับ ทุกคนลดบาดเจ็บ บอกเลย ไม่น่าส่งมาแค่มาเลเซียเลย ก็แค่สลบกันเต็มเลยอะ ถ้าผมจะให้บิ๊บ ไปหาอาวุธนะครับ ที่โดนหยิบไป น่าจะเป็น ดาบสั้นที่โดนหยิบไป พวกบานี่เวลาจับเราเข้าคุกอะมันจะขโมยอาวุธของเราไปด้วยนะครับ ให้บิ๊บไปเช็คกัน ที่ต้องการคือคาตานะคืน นี่ไง คาตานะ Mark 3เราด้วย โอ้โห ดาบอาวุธเราตกเต็มเลย เดี๋ยวดูก่อนว่าใครมีคาตานะ ของเราไปบ้าง เพราะว่าผมติดคาตานะให้แทบทุกคนน่ะ เป็น secondary weapon นะครับ เดี๋ยวให้ฟลิกมีกระเป๋าไหมไม่ ใครมีกระเป๋าบ้าง ฟิล่ามีครับ เดี๋ยวให้เขามาเก็บอาวุธ แล้วเราก็จะกลับบ้านกัน เพราะว่าตอนนี้เราน่าจะทำลายได้หมดแล้วแหละ ไม่น่ามีพวกไหนเหลือ มาต่อต้าน กำลังของเรา เดี๋ยวให้เรานินจาแบกพวกที่สลบอยู่กลับบ้าน <laughs> แล้วเจอกันที่บ้านนะครับทุกคน เซอร์รันอยู่ไหนแล้ววะเนี่ยเซอร์รัน ที่เดินผ่าน เมืองที่เขา ทำให้ล่มสลายไปกับมือ ตอนนี้กลายเป็นเมืองของ Airlines พวกเชิร์ต ซึ่งเข้ามาแทนที่พวก Holy Nation เขาก็ไม่ได้คิดว่าเรื่องมันจะมาได้ไกลขนาดนี้ การที่เขาจะทำลายมหาอำนาจ ที่อยู่ในโลกแห่งนี้ได้ไปได้อย่าง โหดร้าย <laughs> เขาที่โยโร่มาแล้วในการจับ Holy Inquisition เดินหันหลังให้กับ ความภาคภูมิใจของเขา โคตรเท่ Blaster Hill นะครับ เมืองที่เราต่อสู้แบบลากเลือด เลือดสาด <laughs> ตอนนี้ โดนยึดโดยพวกฟอสแซมนินจา โอเคครับคุณผู้ชมนะฮะ ก็น่าจะเป็นการสิ้นสุดนะครับของซีรีส์นี้นะฮะ เดี๋ยว สลาลอตนะครับ เดินข้ามฐานของเขาแล้วก็ดูความก้าวหน้าของเขาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็จะทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำไป มันจะดีจริงๆแล้วใช่หรือ และเขาจะ อยู่ได้จนถึงตอนที่เขาเห็นโลกใบนี้ดีขึ้นจริงไหม เดี๋ยวเจอกับผมและเซอรันในซีซั่น2นะครับ กับ kenshi ซีรีส์ See you again นะครับทุกคน หวังว่าจะเจอกันอีก ในซีรีส์หน้า ลาก่อน